สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูเพจบอลเต็งผีบอกนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับไม่รับทรัพย์แบบจ๊วดๆเอาซะเลยนะครับนะวันนี้เรามาเอากันใหม่นะครับอย่าตัดสินใจแค่วันเดียวนะครับนั้นอย่าตัดสินคนแค่วันเดียวนะครับสำหรับวันนี้เรามีสามตัวคัดมาแบบเน้นๆนะครับเป็น club friendly match ทั้งสามคู่เลยนะครับก็คู่แรกนะครับเป็นในส่วนของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเจอกับอัลนาเซอร์นะครับนะก็ทีมของโรนัลโดนะครับนะก็เจอกับทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงอีกแล้วนั่นเองนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าเกมในค่ำคืนวันนี้นะครับทางฝั่งของปารีสจะไม่มีทางฝั่งของเรโอเนลเมสซี่แล้วนะครับนะก็ทางฝั่งของเมสซี่ไปทำประตูแรกกับทางฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่รายอื่นๆอยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นเคเรียนเอ็มบัปเป้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเนย์ม่าร์จูเนียร์นะครับนะก็วันนี้พร้อมฟิตลงสนามกันทั้งหมดนะครับนะซึ่งทางฝั่งของอัลนาเซอร์นะครับนะเล่นฟุตบอลกระชับมิตรมานะครับก็แพ้ยับยับให้ทั้งเซลตาปีโก้นะครับรวมไปถึงทางฝั่งของเบนฟิก้านะครับนะทางฝั่งของทางฝั่งของโรนัลโดนะครับนะแทบจะช่วยอะไรทีมไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับนะซึ่งในเกมค่ำคืนวันนี้เจอกับทางฝั่งของปารีสก็มองว่านะครับทางฝั่งของปารีสเองนะครับศักยภาพทีมอะไรต่างๆเนี่ยนะก็น่าจะดูดีกว่านะครับทางฝั่งของอัลนาเซอร์อยู่พอสมควรนะครับนะแต่ด้วยกระแสการลงทุนครับวันนี้ผมมองว่าทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะมีคนแห่ไปลงทุนเยอะมากๆอยู่พอสมควรนะครับทำไมผมถึงกล้าพูดคำนี้เพราะราคาที่เปิดมานะครับให้ทางฝั่งของปารีสเปิดมาไปต่อนะครับถึงราคาสองลูกควบเลยสำหรับราคาแรกและตอนนี้ครับกำลังไหลไปเรื่อยๆกำลังที่จะไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะก็แน่นอนว่าราคาไหลลงขนาดนี้มันต้องมีอะไรนะก็ไปรับทรัพย์แบบจ๊วดๆคู่แรกไปรองอัลนาเซอร์ในราคา หนึ่งจุดห้า ครับ เราไปลุยกันต่อครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองนะครับเตะเวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับเป็นทางฝั่งของปอร์โต้เจอกับทางฝั่งของวูฟแฮมตันนะครับก็แน่นอนว่าทางฝั่งของปอร์โต้นะครับของคอนไซเซานะครับก็เล่นเกม friendly match มาแล้วถึงสองเกมนะครับเจอกับทางฝั่งของโปโตโมเรเซ่นะครับนะก็ชนะไปได้สองเม็ดนะครับเจอคาร์ดิฟซิตี้ก็ชนะไปได้สี่ประตูศูนย์นะครับเกมวันนี้ครับเจอกับวูฟหมาป่าแห่งลอนดอนนะครับก็มองว่าทางฝั่งของวูฟเองนะครับนะการเล่นนัดกระชับมิตรนะครับของโรเปเตกีก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนะนักเตะตัวหลักๆวันนี้ก็อยู่กันพร้อมถึงแม้ว่าทางฝั่งของราอูลคิมิเนสนะครับจะมีข่าวย้ายไปอยู่กับลีกซาอุนะครับแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อฟอร์มของวูฟเลยนะครับก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้ผมมองว่าเป็นฟุตบอลค่อนข้างที่จะดูแล้วสนุกสุดมันแน่นอนนะครับนะเป็นฟุตบอลที่เล่นกันได้สูสีแน่นอนนะครับสำหรับสองทีมนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละต่างศึกต่างลีกต่างสายนะครับนะทางฝั่งของวูฟอาจจะไม่เคยเล่นฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองก็ตามนะครับแต่วันนี้เป็น friendly match เนาะนะครับผมมองว่าวูฟแฮมตันนะครับของทางฝั่งโรเปติกีจะสามารถขย่มและเคี้ยวปอโต้ได้เพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้ขออนุญาตรองวูฟในราคา ศูนย์จุดห้า ครับเราไปลุยกันต่อครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายนะครับเป็นในส่วนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากๆนะครับสำหรับ friendly match นะครับแล้วก็มีเกมใหญ่ที่รออยู่นั่นเองนะครับในการเจอกับเรอัลมาดริดและทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทางฝั่งของคู่แข่งของพวกเขานะครับนั่นก็คือทางฝั่งของเร็กแฮมนะครับน้องก็เป็นฟุตบอลในลีกภูมิภาคนะครับของทางฝั่งอังกฤษนะครับนะแต่ซีซั่นหน้านะครับทางฝั่งของเร็กแฮมได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกทูเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะเกมแรกก็เจอกับมิลตันคีนเลยนะครับทางฝั่งของเวกแฮมนะครับเล่นฟุตบอลกระชับมิตรมาแล้วหนึ่งเกมนะครับเจอกับทางฝั่งของเชลซีนะครับนะก็แพ้เชลซีไปถึงห้าเม็ดนะครับนะก็สู้เชลซีไม่ได้เลยนะครับนะแต่วันนี้ครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างที่จะมาแปลกนิดนึงนะครับสำหรับฟุตบอลราคาแรกนะในส่วนของราคาแรกครับทางฝั่งของแมนยูเปิดมาเป็นต่อนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งลูกเพียงเท่านั้นนะครับทางฝั่งของแมนยูนะครับซึ่งราคาไหลไปที่ครึ่งควบลูกก็ผมมองว่านะครับทางฝั่งแมนยูนะครับวันนี้มีโอกาสเหมือนกันที่จะเป็นฟุตบอลงานอีกหนึ่งคู่สำหรับฟุตบอลคลับ friendly match นะครับส่วนใหญ่หลายคนนะครับอาจจะมองว่าเฮ้ยฟุตบอลขนาดกระชับมิตรยังรับงานอีกเหรอนะครับก็ต้องบอกกันตรงๆเลยว่าฟุตบอลกระชับมิตรนี่แหละฮะสามารถที่จะรับงานกันแบบง่ายๆรับกันแบบโต้งๆเลยนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าแมนยูฟอร์มดีขนาดนี้เร็กแฮมนะครับดูเหมือนว่าจะสู้ใครไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมมองว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำจบเสมอกับเวสต์แฮมได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฟุตบอลคู่นี้เราขออนุญาตไม่ยุ่งกับฟุตบอลหน้าบอลแล้วกันนะครับนะค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะครับถึงแม้ว่าจะไหลมาหนึ่งลูกบ้างก็ตามนะสำหรับแมนยูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฟุตบอลคู่นี้ผมมองไปที่สกอร์ต่ำนะครับแมนยูอาจจะชนะได้หนึ่งเม็ดสองเม็ดนะครับแต่ไม่มีเม็ดสามแน่นอนทั้งทางฝั่งแมนยูและเล็กแฮมวันนี้ขออนุญาตไปสกอร์ต่ำในราคาสามควบสามลูกครึ่งครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าวันนี้เราให้อะไรกันไปบ้างคู่แรกนะครับไปที่รองอัลนาเซอร์นะครับห้าโมงเย็นนะครับไปที่รองอัลนาเซอร์ในราคา หนึ่งจุดห้า คู่ที่สองนะครับไปรองวูฟแฮมตันนะครับในราคาครึ่งลูก และคู่สุดท้ายนะครับไปที่ต่ำแมนยูในราคาสามควบสามลูกครึ่ง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะได้ฟุตบอลที่ดีกว่าหน้าคลิปตรงนี้นะครับก็ไปติดตามไปเจอเจอกันนะครับในกลุ่มมาเก๊า วี ไอ พี ได้เลยนะครับ add ไลน์มาได้เลยครับที่เห็นอยู่บนหน้าจอของท่านนะครับ แอท เอฟ ที หนึ่งหนึ่ง หรือ add ไลน์สแกน คิว อาร์ Code ทางขวามือก็ได้หรือไปคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะได้ตัว วี ไอ พี นะครับนะอยากจะได้ฟุตบอลของอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับที่มีกว่าสิบท่านนะครับในกลุ่มมาเก๊า วี ไอ พี ก็สามารถที่จะไปเจอเจอกันได้เลยนะครับอย่าลืม add ไลน์ทักทายผมมานะครับเข้ากลุ่มฟรีอยู่ฟรีตลอดชีพกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้รับทรัพย์แบบจ๊วดๆสามคู่แบบติดๆวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ